องค์กรครูถามกลับทำเอาสะดุ้ง ยึดอำนาจมายังไง ทำไมการศึกษาแย่ลง นักเรียนก้าวร้าวคิดว่าเลียนแบบใคร จากที่มีคำถามถึงพฤติกรรมของเยาวชนที่มาร่วมชุมนุมนะคะ ว่าเรียนมายังไงใช้แต่ความรุนแรง ท้าตีท้าต่อยตำรวจ พอใช้กฎหมายก็โวยวาย ล่าสุดค่ะทางองค์กรครูนะคะ ได้ออกมาตั้งคำถามถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ว่าคิดว่าเยาวชนเหล่านี้เนี่ยกำลังเลียนแบบพฤติกรรมของใคร โดยดร.รัชชัย สอนสุวรรณนะคะ ประธานชมรมพิทักษ์สิทธิผู้บริหาร ครูและบุคลากรทางการศึกษาแห่งประเทศไทย ออกแถลงการต่อคำปรารภของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ถึงเหตุการณ์ปะทะกันระหว่างผู้ชุมนุมกับตำรวจควบคุมฝูงชน ที่สน.ดินแดงกรุงเทพมหานครนะคะ โดยมีใจความระบุว่ากราบเรียนพณท่านนายกรัฐมนตรีที่เคารพ กระผมได้อ่านสิ่งที่มีการเผยแพร่ในสื่อต่างๆ โดยอ้างว่าเป็นคำปรารภของพณท่าน ความว่าเรียนมายังไงใช้แต่ความรุนแรง ท้าตีท้าต่อยตำรวจ พอใช้กฎหมายก็โวยวาย หากเรื่องนี้เป็นคำปรารภของพณท่านจริง กระผมก็รู้สึกไม่สบายใจ ในฐานะที่เคยเป็นครูคนหนึ่งที่ต้องรับผิดชอบต่อคำตำหนิติติงของผู้ใหญ่ คำปรารภของพณท่านย่อมหมายถึงพวกกระผม ครูและองค์กรครูโดยตรงว่าได้สร้างเยาวชนให้ใช้แต่ความรุนแรง ท้าตีท้าต่อยตำรวจ พอใช้กฎหมายก็โวยวาย กระผมขอกราบเรียนว่าโดยปกติแล้วกระผมจะไม่วิพากษ์วิจารณ์การบริหารจัดการของพณท่านเลย เพราะเกรงว่าจะถูกกล่าวหาว่าเลือกข้าง และจะถูกโยงไปในทางการเมือง แต่เกี่ยวกับเรื่องนี้กระผมมีความจำเป็นต้องกราบเรียนชี้แจงต่อพณท่านดังนี้ 1. พวกกระผมมีหน้าที่ในการผลิตและสร้างนักเรียนให้เป็นคนดี คนเก่งและมีความสุข และไม่เคยเสี่ยมสอนหรืออบรมเยาวชนให้เป็นผู้มีความก้าวร้าวรุนแรง ไม่เคารพกฎหมายแต่อย่างใด ขอให้พณท่านไปตรวจสอบหลักสูตร พฤติกรรมการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน การวัดและการประเมินผลได้ 2. ในรัฐบาลก่อนๆที่จะมีการปฏิวัติยึดอำนาจโดยพณท่านก็ไม่เคยปรากฏว่าเยาวชนได้ออกมาแสดงกิริยาเช่นนี้เลย การที่เยาวชนออกมาลงถนนและมีพฤติกรรมเช่นนี้ กรณีเช่นนี้เป็นข้อบ่งชี้อะไร กระผมอยากให้พณท่านไปคิดต่อ ด้วยเหตุและผลด้วยใจที่เป็นธรรม และโปรดเล่าให้พวกกระผมฟังด้วย 3. กระผมโดยส่วนตัวขอฝากคำถามไปถึงผู้เกี่ยวข้องด้วยว่า คำถามแรก ยึดอำนาจมายังไง ทำไมการศึกษาแย่ลง ทั้งๆที่มีอำนาจอยู่เต็มในการที่จะจัดการอย่างไรก็ได้ คำถามที่2 บริหารจัดการประเทศอย่างไร แค่การจัดหาวัคซีนมาให้ประชาชนให้เพียงพอต่อความปลอดภัย ก็ยังทำไม่ได้ จนบัดนี้ครูส่วนใหญ่ส่วนหนึ่ง ก็ยังไม่ได้รับวัคซีนเข็มแรกเลย คำถามที่ 3 ความก้าวร้าวรุนแรงในเรื่องการแสดงออกทั้งทางกริยาและคำพูดนั้น พณท่านคิดว่าเยาวชนเลียนแบบใครที่เป็นบุคคลสำคัญของประเทศ ที่มักจะแสดงออกทางสังคมในทางก้าวร้าวรุนแรง และใช้คำพูดที่หยาบคาย จึงขอประทานกราบเรียนชี้แจงมาด้วยความเคารพ รัชชัย สอนสุวรรณ ประธานชมรมพิทักษ์สิทธิผู้บริหาร ครูและบุคลากรทางการศึกษาแห่งประเทศไทย 19 สิงหาคม 2564 และนี่นะคะก็เป็นคำชี้แจงและก็เป็นคำถามจากองค์กรครูถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีค่ะ